เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราไม่ใช่มนุษย์คนเดียวในโลก และคนอื่นไม่ใช่สิ่งที่ถูกส่งมาเพื่อหลอกเราว่าเป็นมนุษย์ เราจะบินได้สูงกว่าใครเขา ยิ่งมือถือบางเบายิ่งบินไหว พกไปไหนก็สะดวกเท่กว่าใคร สบายใจไม่หนักลำบากกาย อย่างซัมซุงที่มากับพับใหม่ จอกว้างใหญ่สะใจเป็นหนักหนา เฟิร์มว่าเบาบางที่สุดในโลกล่า อีกไม่ช้าจะต้องจัดสักเครื่องไอ เรามีขนตูดไว้ทำไม ประโยชน์ของขนตูดคืออะไรกันแน่ เราสามารถร้องไห้ในน้ำได้หรือไม่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังร้องไห้อยู่ ก๊อฟ ลงมาข้างล่างเดี๋ยวนี้เรามีเรื่องต้องคุยกัน สวยแล้วแม่รู้ความลับของเราแล้วแน่ๆเลย เรื่องที่เราโดดเรียนเรื่องแอบพาสาวเข้าบ้านเรื่องหนีเที่ยวกลางคืนแล้วก็เรื่องขโมยเงินแม่โอ๊ยทำไงดีทำไงดีทำไงดี คุยอะไรเหรอแม่ เดี๋ยวแม่จะไปเซเว่นจะเอาอะไรนะ เฮ้ยเที่ยงแล้ว ชูชาติเธอทำอะไรอะ ผมแอบอยู่ แอบใครแอบทำไม ชูชาติฝากสั่งร้านเดิมฝากออกเงินไปก่อนนะ
เฮ้ยฝากด้วย
ฝากด้วยฝากผมแล้วก็ให้ออกก่อนทุกครั้งทวงกี่รอบก็ไม่ได้คืนผมจะหมดตัวอยู่แล้วไม่เป็นไรนะฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอได้เวลาทวงคืนกับ Grab Group Order Grab Group Order ใช้ซะแล้วเธอจะไม่กังวลอีกต่อไปจัดการให้ทุกคนจ่ายได้ง่ายๆไม่มีใครต้องออกก่อนกดให้ทุกคนจ่ายเฉพาะส่วนของตัวเองส่งคำชวนให้ทุกคนเพื่อเลือกเมนูที่ต้องการสามารถแยกบิลจ่ายได้ใครสั่งอะไรจ่ายอันนั้นไม่มีคำว่าฝากจ่ายก่อนใครอยากกินอะไรว่ามาเลยมื้อนี้ผมจะไม่เป็นคนจ่ายก่อนอีกต่อไปผมจะคุมให้ทุกคนจ่ายครบใครก็ต้านอำนาจผมไม่ได้ Grab Group Order ทำให้ผมเป็นตัวบอสของมื้อนี้ฮ่าฮ่า ทำไมเสื้อผ้าเด็กทารกถึงต้องมีกระเป๋า คุณเคยเห็นเด็กทารกใช้กระเป๋าหรือไม่ ขำว่ะ
Yo, yo, yo. I'm kidding. <laughs>
ยายกลับบ้านก่อนนะสวัสดีครับยาย เอาเงินไปกินขนมนะลูก ขอบคุณมากครับยาย ยายให้เงินเท่าไหร่ เปล่านะแม่ ยายไม่ได้ให้หนูสักบาทเดียวเลยแม่ แล้วนี่อะไร คืนเงินหลานไปซะ พ่อกับแม่เก่งวิชาคณิตไหมคะ แน่นอนอยู่แล้วจ้า แม่ฉลาดอยู่แล้วสมัยเรียนพ่อเก่งคณิตที่สุดในห้องอะลูก ตอนนี้พ่อกับแม่อายุเท่าไหร่คะ แม่เพิ่งสามสิบห้าจ้า ส่วนพ่อปีนี้สามสิบแปดแล้วลูก งั้นสมมุติว่าพ่อกับแม่เกิดเมื่อหกปีที่แล้ว ตอนนี้พ่อกับแม่จะอายุเท่าไหร่คะ <laughs> มียากกว่านี้แม่แม่ก็จะอยู่ยี่สิบเก้าไงจ้าคำถามเด็กน้อยจริงๆพ่อก็จะอายุสามสิบสองไง <laughs> หนูว่าพ่อกับแม่โง่เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ
โอ๊ยแม่ แม่
มีอะไร
เมื่อกี้หนูวิ่งชนประตูนิ้วซ้อนหนูว่าหนูต้องไปโรงพยาบาลแล้วอ่ะแม่
นี่ก็ราคาไม่โอเคเลย
แม่ไม่สนใจหนูเล
อย่าเพิ่งมากวนได้ไหมเนี่ยแม่จะกดสั่งของขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาล
ย
รอแม่สั่งของ
เสร็จยังเหรอแม่หนูรอแม่พาไปโรงพยาบาลอยู่นะเสร็จพอดีเลยว่าจะเปรียบเทียบราคาจนเจอร้านที่ขายถูกที่สุดลำบากยากเย็นจริงๆฮะนี่แม่ยังเทียบราคาอยู่อีกเหรอแล้วทำไมแม่ไม่ใช้ Lazada ถ้าช็อปที่ Lazada ราคาดีกว่าไม่ต้องเทียบเขาการันตีราคาถูกแถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยนะแม่แล้วท ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก ปล่อยให้เสียเวลาตั้งนานรีบไปโรงพยาบาลกันดีกว่า ขอบคุณมากนะแม่ที่รีบมาช่วยอุ้มแม่หน่อยสิ แม่ลุกไม่ไหว สงสัยจะนั่งนานไปหน่อย สอนโหลดเกมแบบไม่ใช้เน็ต เกมทำอาหารแบบสมจริง วิธีสร้างประตูสวรรค์ใน Minecraft สอนโหลดเกมแบบพี่แป้ง วิธีทำสลามแบบไม่ใช้กาว วิธีเอา Robux ฟรีในเกม Roblox เกมแต่งตัวแบบจริงๆ ถ้าคุณเดินทางด้วยความเร็วแสงและเปิดไฟหน้าของยานพาหนะไว้ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับไฟหน้าของยานพาหนะของคุณ มึงจำไม่ได้เหรอที่วันนั้นมึงไปอ๋อเออกูจำได้แล้วจำได้แล้วเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยมึงกระตุกกระตุกกระตุกมึงเดี๋ยวกระตุกฮัลโหลฮัลโหล เอาไปไหนวะนะ
ฮัลโหล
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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ไม่ได้ยินฮัลโหลเน็ต
เน็ตมึงห่วยว่ะ
เน็ตเน็ตมึงอะห่วยเน็ตมึงอะห่วย เน็ตมึงอะอาการหนักแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาแล้วไปไหนวะนะฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหมาที่ไหนวะนะฮัลโหลเอาเฮ้ยเฮ้ยหมากัดหมากัดสมน้ำหน้าฮัลโหลโดนโดนโดน
แว่ เกือบโดนหมากัด
เออ ฮัลโหลเป็นไหนวะ เป็นไหนวะเซเว่นเหรอเฮ้ยฝากซื้อฝากซื้อขนมจีบซาลาเปา
กูอยู่เซเว่นมึงเอาอะไรกูอยู่เซเว่นมึงเอากูอยู่เซเว่นมึงเอาอยู่เซเว่นมึงเอาอะไรปะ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 
ขนมจีบซาลาเปา ขนมจีบซาลาเปา ไม่ใช่ขนมจีบซาลาเปาอันนั้นให้มึงกินเถอะ โอ้ย จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
เน็ตมึงอะเป็นอะไร
เน็ตมึงอะเป็นอะไร เน็ตมึงอะเป็นอะไรฮัลโหล
เฮ้ยกูไม่ได้ยินมึงเลยว่ะแค่นี้นะ
ฮัลโหล เอาอะไรของมึงวันนี้
Sometimes I run, sometimes I hide.
เจ้าแห้งเด้อบ่จากเว้าสิ
เปิดเพลงให้เราเหรอ ใช่ครับผมขอมอบเพลงนี้แทนความในใจของผมที่มีให้คุณนะครับ ชอบจังชอบผมใช่ไหมครับ ชอบเพลงอะค่ะนี่ชื่อเพลงอะไรเหรอคะ เพลงฮักจนบอกฮูสิฮักจากไหนของไผ่พงศธรกับเฟิร์นกัญญารัตน์นะครับ แล้วเปิดฟังจากที่ไหนเหรอคะเนี่ย ผมเปิดฟังจากแอปเพลินมีเพลงฮิตเยอะมาก ยิ่งฟังเพลงที่แอปเพลินมีสิทธิ์ได้รับของรางวัลทุกเดือน แล้ววันนี้ยังมีโค้ดมาแจกเพียงแค่เข้าไปดาวน์โหลดแอปจากนั้นกดไปที่แบนเนอร์เพื่อลงทะเบียนกรอกโค้ดสำหรับเพลินพรีเมียมรหัสเพลิน เอส ซี แค่นี้ก็ฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณาคั่นด้วยคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดไปเลย สามสิบ วันอุ้ยดีมากอะต้องโหลดแอปเพลินมาฟังบ้างแล้วสรุปว่าชอบผมหรือชอบเพลงอะครับเออก็ชอบทั้งสองนั่นแหละค่ะ นี่เต็งทำไมถึงเล่นแต่เกมทุกวันเลยเนี่ยน่าเบื่อก็เหตุผลเดียวกับที่เต็งแต่งหน้าทุกวันนั่นแหละหมายความว่าไงก็เพื่อหนีจากโลกแห่งความเป็นจริงไงมึงว่าไงนะ